เธอจำได้ไหมวันนีอะไรที่เราควเคยอยู่ทุกวันและจำได้ไหมเรื่องธรรมดาที่เพลินนใ่กว่ามไม่สำคัญยังจำได้ไหมที่ยิ้มได้กวางขนาดนี้มีความสุขขนาดนี้ในทุกๆวันยังจำได้ไหม เรื่องราเล็กๆแต่สุขใจและอบอ,อุ่นขนาดไหนที่เรามีกันและกันเธอจำได้ไหมอะไรที่ทำให้อารมณ์ดีในทั้งวันและจำได้ไหมว่าเราต่างคนก็ชอบอะไรคล้ายๆกันยังจำได้ไหมที่ นานี้มีความสุขขนาดนี้ได้ทุกทุกวันจำได้หรือเปลา่าเรื่องราวเล็กๆแต่สุขใจและอบอุ่นขนาดไหนที่เรามีกันและกันฉันจะไม่ลืมว่ามีความสุขแค่ไหนที่มีเธอทุกวันจำได้ไหม